ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับคุณลุงสมคิด ซึ่งเป็นเจ้าของตำนาน เพลงคนกับควาย ซึ่งคนในยุคก่อนเนี่ยจนว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น เพลงของนาคาราวานเนี่ยนี่แหละตัวจริงเสียงจริงไม่ได้ว่ามันโดนใจอย่างครับจึงค่อยแต่งเนื้อเพลงนี้ขึ้นมานะครับ
อ๋อ ก็ ผมเป็นคนบ้านนอกเนาะไปจากบ้านซับแดงขอนแก่น
ขอนแก่น
ไปเรียนหนังสือกรุงเทพนะครับสมัยนั้นเป็นนักศึกษาอยู่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เมื่อ ฟ้าฮ้องฝนตก มีฝนมีลมมากก็คิดฮอดบ้านนะครับ
อืม
คิดฮอดบ้านก็คิดเห็นหยังคิดเห็นควายท่านแล้ว
อืม
เพราะว่าเราก็ยังใส่ควายเห็ดหน้าเนาะสมัยนั้น ก็เลยเกิดเป็นเพลงคนกับควายขึ้นมาเพื่อเป็น
อืม
สัญลักษณ์ความคิดฮอดบ้าน
ครับ แล้วช่วง14 ตุลานี่ ได้ไปกับคณะของทีมไหน เข้าป่าไปแต่ตอนนั้นนะครับ
อ๋อ14 ตุลานี่ยังบ่ทันได้ไปป่าครับบ่ทันได้เข้าป่า
ยังบ่เข้าเด้อ
14 ตุลาเนี่ยหมายถึงปี2516 นะครับ
ครับ 16
หลังจาก2516นี่ผมกลับมาอยู่บ้าน
อ๋อกลับมาอยู่
นะครับกลับมาอยู่ซับแดง
อืม
จนกระทั่งเกิด6 ตุลา19นี่จังอยู่บ่ได้
อ๋อ
ปี19ผมถูกปิดล้อมด้วยกำลังติดอาวุธ2 กองพันเดียวครับ
อ๋อ
เขาที่นำผมผู้เดียวนี่
อืม
ล้อมวันซับแดง ผมก็ต้องหนีครับ
แล้ว ครับ สมัย เด็กน้อยมึงเลยเนี่ยประเวียนเนี่ย เคยได้ไปร่วมกับ ลุงบ่
ไปประเวียนก็เคยแวะเวียนไปกินไปนอนน้ำอยู่หลายเทื่อ
อืม อืม
ผมก็เคยบอกกับแกอยู่
อ๋อ
ระวังนะเด้อแต่ดอก
ครับครับ แล้วลุงสมคิดเนี่ยเรียนธรรมศาสตร์เนี่ย จบ ของคณะหยังครับ
ผมเรียนวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนครับ
อ๋อ เคยเข้ามารับราชการหยังบ่
บ่ครับ
อ๋อเรียนกันเรียนไปซื่อ
ในชีวิตนี้สิ่งที่ปฏิเสธก็คือ
อืม
ระบบราชการ
ระบบราชการอืม
ครับ
เราทุกมื้อเนี่ยครับเห็นบ้านเมืองเนี่ยมันพัฒนาจากช่วงที่ ลุงมีความคิดความเห็นตอนนั้นเนี่ยมันต่างกว่า
ครับ
สมัยก่อนหลายบ่
มันไปไงแล้วครับ
อืม
ไปไงแล้วผมมองพอเห็นอนาคตแล้วนะครับเพราะว่าที่เป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมือง
อืม อืม
เมืองไทยไปไงแล้วครับ
อย่างอาเซียนเนี่ยอย่างมื้อนี้คุณลุงเนี่ยเป็นวิทยากรเนี่ย เฮาสิเห็นชัดเจนเลยว่าก่อนสิเป็นประเทศไทยก่อนสิเป็นลาวเนี่ยเฮามีจารีตประเพณี
ครับ
ฮีต12คอง14มี บทกวีมีเพลงเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ย ลุงสมคิดเนี่ยมีความคิดแบบใดเนี่ย
อาเซียน
อืม
ผมอยากเปรียบเทียบจังซี่นะครับ
ครับผม
คือแต่ก่อนนี่เฮามีบ้านของเฮา ที่ชื่อว่าประเทศไทยนะ
ครับ
บ้านก็ย่อมมีรั้วรอบขอบชิดเนาะ บ้านนี้เฮาที่เปิดประตูบ้าน
ครับ
ต้อนรับแขกคน อย่างกี่ไร่กับหมู่เพื่อนบ้านกัน เก้าชาติ10 ชาติ10 ประเทศนี่ละ
ครับ
ผมก็เลยอยากถามกลับขึ้นไปว่าเฮาเปิดประตูบ้าน ตั้งโต๊ะแล้วนี่ ไผสิมากินเฮาแน่
อืมอืม
<laughs> หรือเฮาสิได้ไปกินหยังนำเขาแน่บ่
อืม
หรือเฮาสิเปิดประตูบ้านแล้วตั้งโต๊ะกินเลี้ยงเพื่อให้ผู้อื่นมากินหัวเฮาบ่ ก็ว่าผู้อื่นผมบ่ได้หมายถึง หมู่พวกที่ประเทศนำกันนี่ดอก
ครับครับ เพราะ พวกมหาอำนาจเนาะ
ทั้งหลายในโลกนี่
ครับ ที่นี่ผมอยากถามนิดนึงว่าในปัจจุบันเนี่ย ลุงได้เฮ็ดเพื่อสังคมมาเนี่ย ท้อบ่ มีความคิดว่าโอ๊ยบ่อยากเฮ็ดไปหรอกเฮ็ดไปมันก็ คนส่วนน้อย สิยอมฟังเสียงเฮาเนี่ย
ไอ้พ่อมันคือสิพ่อบ่เป็นดอกครับ
อืม
ตราบใดที่ยังมีชีวิต
ครับ
มันก็คงสิต้องยืนหยัดอยู่ในแนวทางนี้ละ
ครับ
แต่ว่าถามว่าเฮ็ดหยังแหน่
อืม
ก็เฮ็ดเท่าที่มีแฮงนะครับ
ครับ
เฮ็ดเท่าที่มีแฮงแต่ว่าบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องเพ้อฝันเกินจริงเป็นไปบ่ได้ก็คงต้องทิ้งมันไป
อืม
อย่างเช่นเรื่องการบ้านการเมืองนี่ผมคงสิบ่มีปัญญาบ่มีความ
อืม
ใส่ใจที่สิไปสนใจอีกแล้วครับเพราะว่า
อืม
มันบ่เป็นเรื่องของประชาชนแล้วการเมือง
มี แต่อยากสร้างประโยชน์ให้สังคมอย่างเดียว
ครับ ครับ
อันผมถาม สุดท้ายเนาะ
ครับ
เพลง พวกมีงาเอาไปร้องเนี่ย ช่วงปีใดเราเอาไปอัดแผ่นอัดหยังเนี่ย
โอ้ยก็ตั้งแต่ปีที่แรกพุ่นละครับ
อ๋อตั้งแต่10 17 18พุ่นบอกครับ
ตั้งแต่16เลยครับ
16เลยบ่โอ้เอาเพลงนี้ไปกันเลยเป็นเพลงอมตะเลยเนาะ
ครับ ครับครับ
เพราะว่าทุกครั้งของคาราวานสิ เล่นอยู่ใดก็แล้วแต่เพลงนี้สิเว้าเนาะครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ดีใจครับได้มีโอกาสได้คุยกับตัวจริงเสียงจริง เจ้าของตำนาน คนกับควายเอาอยากให้ลองนิดนึงครับ
โอ
<laughs> นิดเดียว้เอานิดเดียวนิดเดียว
มัน จำบ่ได้ปานนั้น
เอาได้เท่าใดก็ได้
เอาเป็นเนื้อมันจะได้คนก็คนทำนาภาษาคน
ได้ได้ได้ครับได้ ได้
คนกับควายทำนาภาษาควายคนกับควายความหมาย นั้นลึกล้ำ ลึกล้ำทำนามาเนิ่นนาน เนี่ยประมาณนี้ครับ
เนี่ยครับอันนี้ก็คือบทเพลงที่ลุงสมคิดนะครับ ถือว่าเป็นอมตะปีนี้ก็40 ปีแล้วนะครับ40 ปีเนี่ยครับเนี่ย
40 ปีคนกับควาย
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประโยชน์ต่อสังคม เขาบอกว่าวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยวัน ข้างหน้า อาจจะเป็นวันที่ดีที่สุดหรือวันข้างหน้าอาจจะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดลุงสมคิดแกปฏิเสธเลยกับเรื่องการเมืองอยากจะทำงานเพื่อสังคมอย่างเดียวขอบคุณครับ
ครับ